การรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายเขาบายศรีหนองบัวซอยหนึ่งหมู่สาม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กว้าง ห้า เมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร งบประมาณ สามแสนห้าหมื่นสองพัน บาท โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายเขาบายศรีซอยหนึ่งหมู่สี่ ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี จำนวนสองช่วง ช่วงที่หนึ่ง กว้าง ห้า เมตร ยาว เจ็ดสิบสาม เมตร ช่วงที่สอง กว้าง สี่ เมตร ยาว สี่สิบห้า เมตร งบประมาณ สี่แสนสี่พัน บาท โครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าสนามฟุตบอลวัดเขาบายศรี หมู่สี่ ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กองการศึกษา งบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ บาท โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายหนองชวี ซอย สิบสาม หมู่ หก ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กว้าง สาม เมตร ยาว สองร้อย เมตร งบประมาณ สี่แสนสี่หมื่นหกพัน บาท โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายเซรามิก หมู่ แปด ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กว้าง สามจุดห้าศูนย์ เมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร งบประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายคลองกระพง ซอย เก้า หมู่ เก้า ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กว้าง ห้า เมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร งบประมาณ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายยางระหง ซอย สอง หมู่ สิบ ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กว้าง สี่ เมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร งบประมาณ สามแสนห้าหมื่นสองพัน บาท โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายยางระหงมาบโอน ซอย หนึ่ง หมู่ สิบ ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กว้าง สี่ เมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร งบประมาณ สามแสนห้าหมื่นสองพัน บาท โครงการปรับปรุงอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลเขาบายศรี หมู่ สิบ ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี สำนักปลัด งบประมาณ สี่แสนสี่หมื่นหกร้อย บาท โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายมาบโอน ซอย สิบ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กว้าง ห้า เมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร งบประมาณ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายเขาสุกิม ซอยเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี กว้าง ห้า เมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร งบประมาณ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท โครงการก่อสร้างท่อลอดเหลี่ยมถนนสายเขาสุกิม ซอยสอง หมู่ สิบสอง ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ขนาดท่อลอดเหลี่ยม สองจุดสี่ศูนย์ คูณ สองจุดสี่ศูนย์ เมตร จำนวน สอง ช่อง ยาว หก เมตร งบประมาณ สี่แสนหกพัน บาท ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการส่งเสริมกิจกรรมวันสำคัญของชาติ งบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท โครงการเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณ แปดหมื่น บาท กิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการการจัดการเรียนรู้ตามช่วงวัย ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรีบ้านหนองบัว งบประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท กิจกรรมทัศนศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรีบ้านหนองบัว กิจกรรมไหว้ครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรีบ้านหนองบัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรีบ้านหนองบัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมเรียนรู้นอกห้องเรียน ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ตำบลเขาบายศรี กิจกรรมส่งเสริมการคัดแยกขยะในชุมชน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรี โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในชุมชน งบประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท กิจกรรมขับขี่ปลอดภัย ลดอุบัติเหตุ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรี โครงการปฐมนิเทศผู้ปกครอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรี งบประมาณ สามพัน บาท กิจกรรมไหว้ครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินอุดหนุนส่วนราชการ ค่าอาหารกลางวันจำนวน สาม โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านคลองกระพง โรงเรียนบ้านมาบโอน และโรงเรียนบ้านเนินดินแดง งบประมาณ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท เงินอุดหนุนส่วนราชการ อาหารเสริมนมจำนวน สาม โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านคลองกระพง โรงเรียนบ้านมาบโอน โรงเรียนบ้านเนินดินแดง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาบายศรี สองแห่ง งบประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ บาท โครงการจัดงานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีวันลอยกระทงวัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณ หกหมื่น บาท โครงการสืบสานงานประเพณีหล่อเทียนและถวายเทียนเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณ สองหมื่น บาท โครงการจัดงานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีวันสงกรานต์วัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาท โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารศึกษา งบประมาณ แปดแสนห้าหมื่นแปดพันสามสิบห้า บาท ยุทธศาสตร์ด้านสังคม เงินสมทบกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ งบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท โครงการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชนเทศบาลตำบลเขาบายศรีต้านภัยยาเสพติด การแข่งขันฟุตบอล เก้า คน งบประมาณ สองแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท โครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง งบประมาณ สามแสนสอง หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท โครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข งบประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท โครงการจัดการแข่งขันฟุตบอลมวลชนเขาบายศรีคัพ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณ สามหมื่น บาท เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพคนพิการ เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ งบประมาณ สิบสี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกและโรคชิคุนกุนย่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการฝึกอบรมดับเพลิงและปฏิบัติพยาบาลเบื้องต้น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจ โครงการศูนย์เรียนรู้การผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาควบคุมโรคพืชทางดิน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการต่อเนื่องจากปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการจัดการขยะอินทรีย์และจัดทำถังขยะเปียกในครัวเรือนตามแผนปฏิบัติการแยกก่อนทิ้ง งบประมาณ สองหมื่น บาท โครงการธนาคารขยะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อทร หมู่บ้านชุมชนสะอาด เทศบาลตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี งบประมาณ ห้าพัน บาท ค่าเช่าพื้นที่ทิ้งขยะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณ ห้าแสน บาท ยุทธศาสตร์ด้านการบริหารงานเทศบาล โครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน แอล แท็ก สามพัน งบประมาณ สองหมื่น บาท